คนที่เลิกกับพี่ไปแล้วยังมีวีแววที่จะคืนหนึ่งมาใหม่มันเป็นเรื่องเท็จจริงแค่ไหนข้อมูลนี้ไงเป็นสำเนารังยาก็เมื่อไม่นานน้องไปเสียรอกมาเขาบอกเป็นพันยาถูกต้องตามใบทะเบียน ยังเคยหลอกหลายคนขืนใจจะแก้ตัวอย่างไรข้อมูลมาไม่เพี้ยนแฟนคนหนึ่งยังเป็นนนาเรียนเข้ามาเยี่ยมเยือนแต่พี่ยังโกหกหลอกเก่งจริงๆเดียวก็ลงนรกหลอกเก่งจริงๆงเดียวก็ลงนรกรู้อยู่เต็มอกก็น้องมี ยาซิศูนเด้ออายเรื่องจริงใช้นางเ้าบอนแมนอายมีแฟนใหญ่ยอยู่ถูกบ้านไปพ่อยาซิตัวในบอกละบอมีครอบครัวในบอกละบอมีครอบครัวแล้วเป็นอย่างจังตัวน้องหน้าเป็นเป็น,ปน,ปนคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่วังน้ำเย็นแล้คนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำสมเขาอยู่นี่คมคำใส่นั้นไงเขาอยู่นีนคมคำใส่นั้นไง คนที่สีที่สามตามมาบอกจุูสีราชาเป็นแม่ค้าไข่ไก่คนที่ห้าอยู่กรมมาลาใสเป็นลูกสาวลุงไัยท่าตามาของหุ่นรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักขี่กลัววู บอคุณแฟนมีมากมายกะยาสิสูนเด้ออายเรื่องจริงใช้นั่งเ้าบอนแม่นไอมีแฟนใหญ่อย,อยู่ทุกบ้านไม่พอยาสิตัว ในบอกละบอ่มอีครอบครัวในบอกละบอ่มอีครอบครัวและเป็นอย่างจังตัวน้องนาเป็นเป็นคนหนึ่งอยู่บังน้ำเย็นคนหนึ่งอยู่บังน้ำเย็นและคนสองนั้นเป็นแม่ค้าตำสมเขาอยู่นีนคมคำใส่นั้นไงกอยู่นีนคมคำใส่นั้นไกคนที่สี่ที่สมตามมาบอกดูสีราชาเป็นแม่ค้าขายไก่ คนที่หาอายู่กมมาลาใสเป็นลูกสาวลุงไคยหาตามาของบุญรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลรวบรวมมาแล้วล้วนแต่เป็นข้อมูลอยากรักที่กลัวลวุ่นราะพ่อคุณมีแฟน